สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไวน์จากน้ำผลไม้กระป๋องนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับสำหรับสายเมาอย่างพวกเรานะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราต้องเตรียมก็คือ น้ำผลไม้ 100% จะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับ น้ำ อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลนะครับแอปเปิล 100% ตามมาลีนะครับก็มีน้ำตาลนะครับ อันนี้น้ำตาลประมาณ200 กรัมนะครับ แล้วก็มีโถ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะครับ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือมียีสต์สำหรับหมักไวน์นะครับ ยี่ห้อ lavin ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว โอเค มีแค่นี้เอง ง่ายๆ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำการปลุกยีสต์ก่อน เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ายีสต์1ซองนี่เขาให้ใช้สำหรับ 4 ถึง 20 ลิตร โอ้โห ใช้เยอะมากเลย เราจะใช้ประมาณแค่ครึ่งซองพอนะครับ เริ่มแรกเรามาปลุกยีสต์ก่อนนะครับ ปลุกยีสต์ก็คือว่า เตือนเอาไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ปลุกยีสต์ก็คือว่าให้ใช้น้ำตาล1ช้อน น้ำตาล1ช้อน ใส่เข้าไปใน น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำที่อุณหภูมิไม่เกิน40องศานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยีสต์มันตายนะครับ อย่าใช้น้ำร้อนนะครับ ถ้าเป็นน้ำร้อนยีสต์มันจะตาย อันนี้คือลวกน้ำร้อนหมดแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็น ไม่มีเชื้อแล้ว อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เราลวกน้ำร้อนหมดแล้วครับ ใส่น้ำตาล1ช้อนลงไปในน้ำ น้ำนี่ประมาณ50 ซีซีนะครับ เราก็ตัก โอเค เราจะใช้ประมาณครึ่งซอง เดี๋ยวเมาครับ โอเค พอละ คนแล้วทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ ให้ ยีสต์มันเริ่มทำงาน จะเห็นฟอง เริ่มเห็นฟอง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ ประมาณ10นาที เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ถังหมักนะครับ เราจะใช้โหลแก้วประมาณ ความจุอันนี้ประมาณ2ลิตรกว่าๆนะครับ วันนี้เราจะใช้แค่2กระป๋องก่อน 2กระป๋องนี้นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน แกะน้ำ
รู้สึกเมาขึ้นมาเลย
แต่ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าปริมาณความหวานของ หรือว่าปริมาณน้ำตาลกับปริมาณยีสต์ที่เราใส่ไปนะครับ ถ้าเราใส่น้ำตาลไปเยอะแล้วเราหมักไว้นาน ยีสต์มันก็จะกิน มันก็จะเปลี่ยนจากความหวานกลายเป็นแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้น
อันนี้ใส่เท่าไหร่
ประมาณ 200 กรัมนะครับ วันนี้เราลองใส่น้ำตาลไปแค่ 200 กรัม เราไม่รู้ว่ามันจะ ปริมาณแอลกอฮอล์มันจะเยอะขนาดไหนเนาะ โอเค ชุบ อีกอันหนึ่งเนาะ
ไวน์ ยี่ห้ออะไรคะ
ทาแดม ไม่ต้องคน เดี๋ยวยีสต์มันจัดการเอง เราก็เขย่าเบาๆพอแล้วครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะปิดฝาเขย่านิดนึงเนาะ โอ้ยน้ำตาลอยู่ขอบ น้ำตาลก็ละลายไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็นอนก้นอยู่ไม่เป็นไร และแล้วเราก็กลับมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่านะครับเนี่ย มียีสต์เค้กตกตะกอนอยู่ใต้โถและใต้ถังหมักเรา ก็แสดงว่าตอนนี้ ฟองหมดแล้ว ก็คือว่ายีสต์มันทำงานมันทำการย่อยน้ำตาลหมดแล้วครับ ในนี้น่าจะมีแอลกอฮอล์ เยอะละ เพียงพอละ เดี๋ยวเราลองเปิดชิมดูแล้วกัน เปิดดูก่อนเนาะ ข้างบนก็จะใสๆนะครับ โอเค โอ้โห กลิ่นนี่ใช่เลย แล้วเราก็จะเอาอันนี้กรอกใส่ขวด แล้วก็หมักไว้ แช่ตู้เย็นไว้อีกประมาณ 2-3 วันกินได้ แชท อร่อยมาก